ทองเหลือง
เป็นเงินแล้วก็เป็นทอง
สาวอยุธยาคนนี้สวยจังครับ
คุณชัยวัฒน์
เจ้าเจอเจ้า
เจอเจ้าแล้ว
เป็นเป็น
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา กระทรวงสาธารณสุข แขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชนทุกท่าน ดิฉันสรัยฉัตรกุญชรอยุธยาชีวแพทย์ค่ะ Of the twelve lunar month.
And of course คุณนิง this is only the first of ต้อนรับด้วยนะครับ คุณใหม่ดาวิกาโฮเน่
สวยงามจริงๆเลยนะคะ แล้วต้องบอกว่าด้วยเครื่อง
และอีกสักครู่นะครับ เราจะมีวัฒนธรรมการแสดงโอ้โห แล้วต้องบอกเลยว่าความสนุกสนานเสียงเพราะมากเลยกับคุณกันนภัทรครับ เดี๋ยวคืนนี้ติดตามชมได้เลยนะครับ สองหนึ่ง และนี่ก็เป็นพิธีเปิดงานประเพณีลอยกระทง ภายใต้แนวคิดหลัก เทศกาลสีสันแห่งสายน้ำมหกรรมลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับก็คือพุ่มฉัตรห้าชั้นนั่นเองครับ
อยากถ่ายกับน้องด้วย
เราใส่หน้ากากเนี่ย
และเหล่าอสูรร่วมมือกันจากการหวังของวิเศษจากการกวนน้ำอมฤตที่จะทำให้ผู้ที่ดื่มน้ำกลายเป็นอมตะ
แต่พรุ่งนี้วันจริง
ทองทองหยิบกับฝอยทอง